ยินดีต้อนรับสู่ My Car Channel นะครับสารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถ วันนี้ผมจะมาสอนขับเกียร์ออโต้นะครับ ขั้นพื้นฐานเลยสำหรับใครที่ไม่เคยขับ อ่ะว่า มีตัวอักษรอะไรบ้างสำหรับการขับเกียร์ออโต้นะครับ อย่ากลัว แต่ว่าอักษรที่ผมจะ อธิบายเนี่ยก็คือตัวพื้นฐานเลยนะครับสำหรับการขับเกียร์ออโต้มีอักษรอะไรบ้างนะครับ หลักๆรถทุกคันนะครับสำหรับเกียร์ออโต้จะมีสี่ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ก็คือ หาก่อน อันดับแรก ตัว P นะครับ ตัว P คือจอด นะครับ ย้ำนะฮะตัว P คือจอด ตัวที่สอง ถัดลงมาจากตัว P นะครับ ก็จะเป็นตัว R ตัว R นะครับ R คือถอย นะฮะ R คือถอย แล้วก็ ถัดลงมา N นะครับ เกียร์ว่าง เกียร์ว่างนั่นเองนะฮะ จริงๆมันก็เหมือนกับเกียร์เกียร์ธรรมดานั่นแหละครับ มันไม่ได้ขับยาก ก็คือเหมือนกับทางลัดสำหรับการเข้าเกียร์ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้าย อ้าวหาย ตัว D นะครับ Drive ขับไปข้างหน้า นะฮะ มี P R N D สี่ตัวอักษรนะครับ แล้วมันจะมีไอ้พวกแซมๆเข้ามาเช่น แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม อะไรพวกนี้มันจะเป็นเกียร์ low สำหรับเกียร์ออโต้นะฮะ มี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง M บวก M ลบนะครับ ไอ้พวกนี้ตัดออกไปเลย นะฮะ เพียงแค่เริ่มต้นเรียนรู้สี่ตัวอักษรแค่นี้ มันเป็นง่ายนะครับจำ P จอด อ่ะ R ถอย N เกียร์ว่าง D ขับไปข้างหน้า นะครับสี่ตัวอักษรนะครับ เรียนรู้แค่นี้ก่อน แล้วก็มาดูเกียร์จริงๆนะครับภายในรถ อ่ะ มาครับ เรามาดูแป้นเกียร์จริงนะครับ มันจะเป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้ตัวอักษรพื้นฐานที่ผมบอกข้างต้น P R N D ใช่ไหมฮะ ไอตัว S กับ B เนี่ยตัวนี้ตัดไปก่อนนะครับ ไอตัวพื้นฐานสี่ตัวเนี้มันจะอยู่ในรถเกียร์ออโต้ทั่วโลก นะครับ ไอตัวอื่นเนี่ยอักษรตัวอื่นมันจะเป็นเกียร์ low นะครับ ตัดออกไปก่อนเพราะว่าเราเพิ่งหัดขับ เวลา เวลาเราหัดขับนะครับ ต้องสังเกตนะครับ ถ้าเวลา หัวเกียร์เนี่ยถ้าอยู่ตำแหน่ง P นะครับสตาร์ทได้ แต่ถ้าอยู่ตำแหน่งอื่นนะครับ อย่าสตาร์ทนะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้ มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ มันจะมีแป้นอยู่สองตัว แป้นขวาคือคันเร่ง นะครับ แป้นซ้ายคือเบรก เท้าที่ใช้นะครับ ก็คือ เท้าใดเท้าหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเท้าซ้ายหรือเท้าขวา อ่าอย่าใช้สองเท้านะครับ เวลาขับเบรกนี้นะครับ แล้วเร่งอย่างนี้อย่าใช้นะครับ ถ้าถนัดซ้ายก็ใช้ซ้ายไปเลยนะครับ ถ้าถนัดขวาก็ใช้ขวาด้านใดด้านหนึ่งไปเลยนะครับสำหรับเกียร์ออโต้ข้างหนึ่งก็พักนะฮะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย เราก็ลองนะครับให้มันชินก่อนนะครับสำหรับการ ก่อนที่เราจะหัดเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับรถปัจจุบันเนี่ยมันมันต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับ แล้วถึงสตาร์ทได้ เกียร์ออโต้ นะฮะ เดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับ อันนี้เป็นปุ่มกดสตาร์ทนะครับ ผมอยู่ในตัว Yaris ตัวท็อปนั่นเองเป็นปุ่มกดปุ่มกดสตาร์ท อ่าสำหรับถ้าใครที่เป็นตัวรูกุญแจเสียบนะฮะ ก็เช่นกันนะครับ ดูตำแหน่ง นะฮะอันนี้ นะอันนี้ผมดึงเบรกมือก่อนนะ เวลา ขับไปข้างหน้านะครับ ก็เลื่อนลงมาจาก P นะครับ เป็น D เลย อ่า แล้วเกียร์ว่างก็ N เวลาจอดอยู่กลางสี่แยกนะครับ ก็ N หรือว่าถ้าจะถอยก็เกียร์ เนี่ยสัญญาณก็จะดังนะครับ แล้วก็เข้าตำแหน่ง P ที่เดิม อันนี้กรณีที่ว่ามันดังเนี่ยเพราะว่าผมเปิดประตูทิ้งไว้ทั้งสองด้าน อ่ะเดี๋ยวผมจะพาขับนะครับ ผมจะพาขับอ่าทดลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะฮะ อ่ะอันนี้ผมปิดประตูก่อน อ่าทีนี้เราจะไปแล้วนะครับอันนี้ผมสตาร์ทรถแล้วนะฮะ สตาร์ทรถแล้วนะครับ ก็เลื่อนจาก P นะครับตำแหน่ง P คือเกียร์ อ่าคือจอดจอดสนิทนะครับ ขยับรถไม่ได้ ก็เลื่อนลงมาที่ N นะครับเออเลื่อนลงมาที่ D เท่าที D ก็คือ drive ไปข้างหน้า ผมก็ไปแล้วนะฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะทีนี้ ค่อยๆขับนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าขับเกียร์ออโต้เนี่ย ถ้าเลื่อนมาที่ N นะครับ หัดขับใหม่ๆเนี่ยค่อยๆคลานไป ไม่จำเป็นต้องเอาเท้าเนี่ยไปเหยียบคันเร่งนะครับ ก็คือปล่อยเท้าเนี่ยมันจะไหลไปเองนะฮะมันจะเลื่อนไปข้างหน้าเองนะฮะด้วยกำลังของเครื่องยนต์ ทีนี้ อ่ะ ดีไปละ ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ เกียร์ว่างก็คือรถมันจะไม่ไปละ มันถอดเกียร์ออกจากตัวเครื่องนะฮะ อ่ะผม ปล่อยเท้าใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ไปนะ มันจะไม่ไป ส่วน ถ้าเข้ามาที่ R ปุ๊บ เข้ามาตำแหน่ง R นะครับ เกียร์ถอยเห็นไหม ถอย รถก็จะถอย นะครับ ดูด้วยเวลาหัดขับนะครับ หาที่โล่งๆนะฮะ หาที่โล่งๆ ถอย แล้ว ตำแหน่งสุดท้าย P จอด นะครับ ตำแหน่งนี้ จอด จอดสนิท จริงๆ ถ้าอยู่กลางสี่แยกหัดขับใหม่นะครับ ก็เข้ามาที่ P เลยก็ได้นะฮะกรณีที่ว่ารถมันติดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วรถมันเคลื่อนเนี่ยค่อยเลื่อนมาที่ตัว D อ่า ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ย้ำกันอีกครั้ง ผมทวนก่อนจะไปนะฮะ ฝากกันหน่อยนะครับ My Car Channel ทวน อ่ะ P คือจอดนะครับ parking จอดอ่ะไป R เกียร์ถอยนะครับ เกียร์ถอย N N ตรงนี้ อ่ะ N เกียร์ว่างนะฮะ แล้วก็ D สุดท้ายนะครับ ผมถือผิดปะนี่อ่ะ D ไปข้างหน้านะครับสี่ตัวอักษรสำหรับการหัดขับเกียร์ออโต้นะฮะสำหรับเริ่มต้นจำสี่ตัวอักษรไว้ หรือว่าถ้ากันลืมนะครับ masking tape อะแปะตรงหัวเกียร์แล้วเขียนไว้หมึกเอาหมึกเขียนไว้อ่าจอด ถอย ว่างนะครับ ข้างหน้า โอเคนะครับ ฝากติดตามกันหน่อยนะครับสำหรับ My Car Channel นะครับอันนี้ก็สำหรับใครที่หัดขับรถอะไรอย่างเงี้ย พยายามนะฮะใจเย็นหน่อยเวลาขับรถเพราะว่ามันจะไม่เหมือนเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ออโต้มันคือระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในการขับรถ ฝากติดตามมาหน่อยนะครับ My Car Channel สารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถครับ